วิธีเปลี่ยนภาพพื้นหลังหน้าจอ กดที่เมนู เลือกไปที่หัวข้อติดตั้ง เลือกแสดงผล เลือกรูปภาพหน้าจอที่คุณชอบ เสร็จแล้วเลือกไปที่ Set Wallpaper ด้านบน กดตกลง เครื่องจะเปลี่ยนภาพหน้าจอให้เป็นภาพที่เราเลือกไว้ เรายังสามารถเลือกรูปหรือภาพถ่ายที่มีอยู่ในแกลเลอรี่หรืออัลบั้มรูปในตัวเครื่อง โดยกดเลือกที่แกลเลอรี่ เลือกที่อัลบั้มรูป เลือกรูปภาพที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดบันทึก เราก็จะได้รูปหน้าจอสวยๆ ที่เราต้องการแล้ว แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปนะครับ